เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ รู้ไหมว่าดนตรีขึ้นท่อนไหนท่อนอะไร
ท่อนสุดท้าย
ท่อนสุดท้ายนะคะท่อนสุดท้ายตรงไหน ยังไม่รู้เอาฟังอีกครั้งหนึ่ง
ความรักของบรรเทานะ
อ้าวยังร้องยังไม่ได้หมดใช่ไหมคะยังขึ้นยังไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่า ว่าอะไรนะคะ ให้ทนเอา ความรักพลันบรรเทา โศกสมเศร้า แสนเศร้าอาดูร ศรกามเทพที่ตรึง ไหมคะเอาฟังนะคะฟัง
ไว้ให้ทนเอานะไว้ให้ทนเอานะ
ศรกามเทพ ไหมคะ เริ่มฟังได้ยัง เริ่มฟังได้ยังคะ อ้าวอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ข้างนี้สอนข้างนี้ไม่ยอมสอนเลยเงียบเลยข้างนี้เงียบมากเลยนะคะ
อุ้มสอนแล้ว
ข้างนี้ยังพอได้
อุ้มสอนแล้ว
นะคะข้างนี้เงียบมากเลยนะคะ
อาจารย์ ดังหน่อยดิ
ข้างนี้ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องข้างนี้ยังพอฟังรู้เรื่องนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ